ไงก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับ มีอะไรก็ บอกได้ติได้นะครับ อยากจะแนะนำอะไรก็บอกกันได้นะครับ อยากให้เพิ่มเติมตรงไหน อะไรขาดอะไรขาดเหลืออะไรนะครับ ผิดพลาดตรงไหนยังไงก็บอกกันได้นะครับ ซึ่งเราเป็นร้านน้องใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆโต๊ะเลยนะครับ นะฮะ วันนี้เราอยู่กันด้านบนทั้งหมดเลย อบอุ่นมากนะครับผม <laughs> หวังว่าอาหารจะถูกปากนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม อยู่กันสักช่วงหนึ่งก็แล้วกันนะครับ กับ จริงๆก็จะบอกว่าเป็นเจ้าของร้านก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคนสวนก็เป็นนะครับ เป็น <laughs> เป็นทุกอย่างนะครับ ตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบเลยนะครับผม <laughs> เป็นนักร้องด้วยนะครับผม <laughs> นะครับอ่ะ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับ ไปฟังเพลงช้าๆซึ้งๆกันก่อนก็แล้วกันนะครับ ที่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และฉันมีเธอคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมมีใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน ยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ กับเพลงเพลงแรกนะสองใจนะครับผมผิดพลาดไงขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ
แม้ว่าฉันจะต้องเลือกใคร มีแต่ทางที่ต้องเสียใจ ไม่เป็นไรหากตอนสุดท้ายเหลือเพียงฉัน แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา โอ้คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขา ก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก ใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
สองใจฮะผิดพลาดไงขออภัยด้วยก็แล้วกันนะครับผม ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะครับผม ผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะครับช่วงนี้นักร้องก็อาจจะเสียงแหบๆนิดๆนะครับไม่นิดละเยอะเลย นะครับผม กับเพลงต่อไปนะครับอยากฟังเพลงอะไรลองขอกันเข้ามาได้นะครับถ้าเกิดว่าคาราโอเกะใน ใน YouTube มีหรือใน iPad เรามีนะครับเราก็จะร้องให้ ถ้าเกิดเราร้องได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราร้องไม่ได้ก็กราบขอโทษน้ำตาอีสานเดี๋ยวดูคาราโอเกะก่อนแล้วกันนะครับ เราไปเพลงนี้กันต่อ
ช่วยพัดไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจออีกครั้ง เจ้าเอ๋ย ฉันไหนเลย ไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าข้า พัดพา เธอมาได้ไหม ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัดพาถ้อยคำรักจากฉันวอนสายลมเจ้านั้นช่วยพัด ไปบอกเธอ คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง คนที่คอยตรงนี้ยังคิดถึงเขาคิดถึงเธอ ว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ อีกครั้ง ขอบคุณครับ ผิดพลาดไงขออภัยด้วยนะครับกับเพลงลมนะครับที่จบไป <coughs> เราไปทาง เพลงที่แบบ ผมจะใช้คำว่าเพลงเพื่อชีวิตก็ไม่ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อชีวิตใครนะครับ <laughs> เดี๋ยวน้ำตาอีสานรอสักครู่นะครับแม่ สวัสดี ทุกท่านทุกคนด้วยสองร้อยห้าสิบเก้าคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ตีด้วยกันละกันนะสวัสดีเพื่อนบอยนะครับผมสวัสดีเซียวสวัสดีคุณต้อมณัฐนันท์นะครับผมวันนี้นะร้าน Tree garden เปิดทำการปกติเลยนะครับผมตอนนี้ก็ยังมาได้นะครับผมร้านเราปิดห้าทุ่มนะครับแต่ครัวปิดสามทุ่มนะครับถ้าอยากทานอาหารอร่อยก็ จะมาก็โทรเข้ามาสั่งไว้ก่อนเลยนะครับผมเบอร์โทรอยู่ที่หน้าเพจเลยนะครับผมหรือโทรเบอร์ผู้จัดการก็ได้นะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณต้อมนะครับ ตบรางวัลออนไลน์ก็ได้นะครับผม <laughs> นะฮะ หรือว่าตบรางวัลมอบรางวัลออนไลน์นะครับผมหรือจะคล้องมาลัยออนไลน์ก็ได้นะอันนี้แซวคุณต้อมนะครับสวัสดีพี่น้องทางบ้านทั้งสองร้อยหกสิบสามคนดูขออนุญาตแชร์หน่อยก็แล้วกันนะฮะ นะครับผมอ่ะ <coughs> เราไปขึ้นเหนือกันบ้างดีกว่านะฮะ สำหรับก่อนวันสุดท้ายเดี๋ยวจัดให้นะครับเพลงนี้ร้องแน่นอนวันนี้นะครับ
ไปกับแม่กำปองนะครับผมผลงานเพลงแบบ บ้านใหญ่ขออภัยด้วยนะครับ ก็นะครับสำหรับใครที่เห็นไลฟ์สดนี้นะครับร้าน Tree garden นะฮะอยู่ตรงหลังนี่นะครับตอนนี้นะครับเปิดเป็นทางการแล้วแต่ว่า อาจจะยังไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าอยู่ในหลืบเสียเหลือเกินแต่เชื่อว่าเข้ามานะครับบรรยากาศที่ ที่พวกเราได้เตรียมไว้รอนะครับให้กับทุกๆคนได้เข้ามาสัมผัสนะครับหวังว่า และเราเชื่อว่าน่าจะถูกใจไม่มากก็น้อย ที่จะถูกมากที่สุดก็คือยุงครับผมเพราะว่าร้านเรายุงเยอะมาก <laughs> อันดับแรกทุกคนเดินเข้ามาในร้านของเราต้องเป็นนักรบครับรบกับใครรู้ไหมฮะรบกับยุงครับผมนะฮะ นะครับผมโอ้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  สุดหล่อล้มแล้ว <coughs> อะไรนะฮะ มีประกันให้เลือดออกใช่ไหม <laughs> อ่ะนี่ครับต่อกันด้วยผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันนะวันนี้มีใครแก้มแดงยังไม่มีใครแก้มแดงเดี๋ยวอีกสักพักนักร้องน่าจะแก้มแดงนะครับผม ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วันนี้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่แฟนคลับแฟนคลับนวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนทุกคนครับเรามีแฟนคลับตัวเล็กมานั่งรอครับ วอนในใจน้องไม่มีใครวอนในลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึงบายบายด้วย <laughs> เรามีสมาชิกตัวน้อยนะวันนี้นะครับน่ารักมาก พี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัสสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง นั้นแดงกว่าใครใจพี่จมเธอพัดสุธาดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ครับผมแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครนะฮะ กับเทียนไขละวานิชนะครับอ่ะเราไปหา ออกทางร็อกบ้างสักหน่อยก็แล้วกันนะครับ อ๋อยังไม่ดีกว่าออกไปทางป๊อปก่อนก็แล้วกันนะ ตอนนี้นะถ้าเกิดร้องเพลงแล้ว มีมีไลฟ์สดแล้วเสียงนี่ผ่านระบบผมไม่กล้าร้องเพลงคาราโอเกะเสียง master เลยนะครับผมกลัววิดีโอไลฟ์ผมโดนบล็อก <laughs> บล็อกบล็อกเพราะว่า เราใช้ sound master เนี่ยคือ เอ ไอ จับได้นี่คือโดนบล็อกไลฟ์เลยนะครับ <coughs> ขอหาคาราโอเกะที่มันเป็นแบบเปียโนอะไรเงี้ยนะ
พูดมาเลยว่าไม่รัก ว่ารำคาญฉันเต็มที่ ดีกว่าเฉยไปอย่างนี้แล้วก็ทิ้ง ไป
น่าจะบอกกันสักคำนะ อย่างว่าแหละฮะ บางสิ่งบางอย่างไม่มีเวลาได้บอกกัน บางครั้งก็อยากจะบอกแต่ก็ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมรู้สึกว่า เรา ไม่ควรรอ ในวันที่เราอยากจะทำให้เราชีวิตมีความสุขนะครับแล้วก็เราไม่ควรรอแล้วในสิ่งที่เราอยากจะทำให้คนที่เรารักมีความสุขถ้าวันนี้เรายังมีเวลาอยู่ยิ้มให้กันบอกรักกันมองหน้ากัน เพราะว่าบางทีเราอาจจะ อยู่ดีๆเราก็อาจจะไม่มีลมหายใจในวันที่เราไม่รู้เรื่องหรือไม่รู้เลยก็ได้ อย่างเช่นกรณีของดาราสาวท่านหนึ่งที่วันนี้ท่านได้ ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งมากนะครับเป็นเป็นดาราที่ มากความสามารถ ชีวิตข้างหลังของเขาเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ รู้สึกเสียใจกับการจากไปของของของพี่เขานะครับวันนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แตงโม นิดาหรือพี่แตงโมภัทรธิดาด้วยนะครับผม ก็นั่นแหละอย่างที่ที่บอกนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วอย่ารอเวลา อย่าให้เวลามันเดินไปจนเราสุดท้ายแล้วเราหันกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับผมลองฟังเพลงนี้ดูกันแล้วกันอ่ะไม่ใช่นะ ไม่ใช่ โอ้โห อ่ะกับผลงานเพลงนี้ฮะ ใจเย็นๆนะฮะ ลองฟังดูนะครับ กับผลงานเพลงที่ดี อยากจะเอามาฝากทุกๆคน ที่สำคัญตอนนี้อินเทอร์เน็ตหมุนติ้วเลย <laughs> ขายหน้ามาก แป๊บหนึ่งนะฮะ ขอปล่อย hotspot กัน อ่าได้ละ